บทสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด นางสาว kornnika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สอง ครั้งที่สามสิบสี่ วันที่สิบสามเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี หนึ่งค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่สามสิบสี่ ตรงกับวันที่สิบสามเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านางสาว kornnika Hlorphan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดของ อี พี หนึ่งค่ะ ลืมกล่าวเมื่อกี้ บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุอัตตระขันคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนัตสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริ คิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจาคาเมตารุวานาคหเนเคหวัตถุมหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยขะคันทัพนาคาติน ตะทันตาสันติเกยังมุนิวราจ มุนิวราวาจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนากาโลอายัมปทันตาบทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทธังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิทาอิทายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอาถาโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตะทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสะหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจิกคาถาสะภาเสยสะ ภาเสยามติอัฏฐาโขตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปาสาริยะปา สาริตังวาพาหังสัมมิยเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตระอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัฏฐาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปวัณสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปรา ชิตะสังคันติอัฏฐาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามะกังสุสารถีวะเนตานิฆาเหตา เหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัฏฐาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริปริคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐาโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสเนเตขมิสันติอปายะภูมิงปาหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัฏฐาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยะเยนะภิกขเวทัสสสุโลกัฏฐาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติทัตตัก ทัถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตา สันนิปติตาเหสุงเสยถาปิมยหัง เอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวัสสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธเตสัมปิภควันตานังเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยถาปิมยหังเอตาระหิอาจิขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกาโรธาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สีโลกามานุกัสสามิยัตถากุมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนานาสะสุทธาวิปัสสนะมานาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสถานีระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุระหูยานังอามานุสานัทัสสนังอเปเกสตามัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานัง อามานุสานมัทธสุงอเปเกนันตามัทธคุงทิสาสัพพา พุตาอหงตันจะสัพพังอภิญญายาววะกิตวานาจักขุมาตาตูอามันตยิสัทธาสาวเกสถาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิระหิอนุปุพพโสตัสสะ สัตตะสหัสสาวยขากุมมากปิลวัฏวาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตถิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหัสสาหิมาวตายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตถิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิราทิติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตถิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตถิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังกุมมาพิโรราชากหิโกเวปุลสะวิวิเนนิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติกุมมาพิโรราชากหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปาสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปุริมาทิสังทตารัตโถทักขิเนนาวิรุฬหโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทัลลมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัต วันจะ นิกาสถามายากุเตนะตุเวเตนะตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามกามเสโถจะกินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปะมัญญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชภิโมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนาภาสะนาภาษานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมพาลัสสะต ลัสสะตราอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาทตารัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหารันติทิ พะทิ พาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌาปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถาทาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิระวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโววาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวคสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนะสันนะนยหิตวาภลิงเสนางระหุพัทธมุมุมุปาคมุงสมาโยสมาโยนาหานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนัง เวนตูจะเทวาสหารีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปานิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตา สุริยสูปานิปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสูนังวสโวเทโถสักโกปาคาปุรินทโตทัสเสเตสัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลามัคคิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจาอุมมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุ อจุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเสเตทัสถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุส สุตตมา กิตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อัฏฐาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโน ปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุกรุมหาอรุณาอาคูเวคนัสสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหาระ หารัคชามิสกาจะยสัสสิโนทานายังอาคาทปชุนนโนโยทิสาอภิวัสติทัสสีเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจะยสัสสิโน สัมพิกตา สัมพิตกามาลเสฏฐาโชตินามาจะ จะอาสวะจะอาสวานิมมานราติโนอาคูอัถาคูปะระปะระนิมะนิมิตาทัสสีเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยทัสิทาสหะปวุฒาชาติมะขีลังโอคาตินะมนาทันสวังทักเขโมคาตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหัสพระมะโลกานังมหาพรหมาทิติ พิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสสีเตทัสทะทัสสิทัสสีตถาอิสราอาคูปัญเจกวะสวัตติโนเตสัจจะมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิสยังเอถาคันหัถาพันธถาราเคนะพัทธมัตุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุญยมุญยจิตถะโกจินังอิติตัถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสรังกัตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเบโคทันธนะยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวัววกิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสถานีระเตมราเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินจยุงสัพเพวิชิตตสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติบทสวดจุลชัยยปรกรณโมเมพุทธเตชัสสะรัตนะ รัตนะตยะธรรมิกาเตชะประสิทธิประสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรหมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะละกุลละตุลละนิสัยวิไรไสเสนาเมรุราชาพละนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนธนาคีปีศาจจาภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสัตตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคากุลกุลคัตตกะคันตกะชัยยะชัยยะคัจจคุณนตุรงสุการาภุชงสีหพยคาทีปา ชัยยะชัยยะวรุณามุขายาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภคเวชัยยะชัยยะวรุณายะเขชัยยะชัยยะรักเสสุรพุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนะทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัชชัยชัยยะชัยยะปัตตวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจ เจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิอินโทจาเวนะเตโยจะกุเวโรกรุโนปิจะอาคีวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตารัตโกอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิธาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธรรมโมจะสังฆ จะสังโฆจะทัสสาปาลาจะชัยยกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนาคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโยอุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธศาสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยะตถาสพรัมมาคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวีโปคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหิติตังสุขาโนสุมุสุมุหุตโตจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมนังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปนัตถิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะลพันตเตปทักขิเนเตอัฏฐละ เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุณหวิรุวิรุลหาพุทธศาสนีอโรคาสุขิตาโหนทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวังอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินาสาสนังยากาจิปัตตานาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาระหัง จบบทสวดความเพียร อี พี หนึ่งค่ะ